คนไทยจะเตรียมรับมือกับปัจจุบันสถานการณ์โลกและอนาคตของชีวิตพวกเราอย่างไร นี่คือฟังไว้ไม่ต้องเชื่อผมภัทรจึงกานต์กุลนะครับ ก่อนอื่นประเด็นแรก สถานการณ์ความขัดแย้งระดับโลกบอกได้เลยว่ายังอยู่อีกนาน โดยเฉพาะสงครามรัสเซียยูเครนที่ไม่จบง่ายๆ กรณีของกลุ่มทหารแวกเนอร์ที่ทำให้คนทั้งโลกสับสนว่าท่าทีเป็นยังไงกันแน่ บอกเลยว่ามีทั้งจริงในหลอกและหลอกในจริงนะครับ ล่าสุดแวกเนอร์ที่ย้ายไปอยู่ที่เบลารุสแล้วก็ใกล้กับเมืองหลวงเคียฟของยูเครนมากๆ อันนี้ตกลงไม่รู้ว่าท่าทีนี้คือเจตนาหรือว่าความผิดพลาดใดๆของทางรัสเซียและนาโต้สหรัฐรวมถึงจีนกับสถานการณ์ที่ยังคงบีบคั้นแบบนี้จะส่งผลให้ความตึงเครียดและยืดเยื้อของสถานการณ์จะมีผลกับคนทั้งโลกมากขนาดไหนแต่ตอบได้เลยว่ามากมายอย่างแน่นอนโดยเฉพาะ ใกล้เข้าหน้าหนาวอีกรอบของปีนี้หลังจากนี้กำลังเข้าสู่กลางปีผ่านไปอีก สามถึงสี่ เดือนนะครับจะมีเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจและปัญหาภูมิรัฐศาสตร์เกิดขึ้น แน่นอนว่าฝั่งรัสเซียกับจีน <coughs> คงใช้การประชุมบริกส์ในเดือนสิงหาคม ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ในการประกาศ ประเด็นสำคัญต่างๆนะครับและยิ่งถ้าเกิดใครที่เห็นการสัมมนา นักธุรกิจเชื้อสายจีนทั่วโลกที่จัดขึ้นที่เมืองไทย เมื่อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นเลยแหละว่าพลังของกลุ่มโลกตะวันออกเนี่ย กำลังพังงาดขึ้นมาอย่างมากในขณะที่กลุ่มโลกตะวันตกเอง ก็พยายามที่จะรักษาอำนาจเดิมเอาไว้ให้ได้มีบางประเทศที่พยายามจะหาจุดเชื่อมอย่างเช่น ผู้นำฝรั่งเศสนะครับประธานาธิบดีมาครอง พยายามจะขอร่วมกลุ่มบริกส์ของเอ่อฝรั่งเศสจะเข้าไปจอยด้วยแต่ก็ยังไม่มีท่าทีชัดเจนจากกลุ่มบริกส์ว่าจะอย่างไร และแน่นอนทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย สถานการณ์ความตึงเครียดทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นจะมีผลกับระเบียบการเงินโลกครั้งใหม่อย่างแน่ๆซึ่งตอนนี้ โลกตะวันตกกับโลกตะวันออกเขายังไม่เชื่อมระเบียบการเงินโลกครั้งใหม่เข้าด้วยกันแต่คำว่า ซี บี ดี ซี มาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับและมาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนผมเตือนเพื่อนๆเลยนะครับว่าต่อให้เราจะไม่ชอบหลักการของ ซี บี ดี ซี แค่ไหนเพราะ ซี บี ดี ซี เนี่ยมันคือเงินการจัดเก็บนะครับการจัดเก็บฐานข้อมูลในรูปของตัวเลขที่อยู่ในส่วนกลางก็คือธนาคารกลางของแต่ละประเทศเท่านั้น <coughs> ไม่ใช่ระบบการกระจายศูนย์แบบบิตคอยน์ที่เคยฝันว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ของอิสรภาพทางการเงินของคนทั้งโลกเพราะท้ายที่สุดมันจะถูกควบคุมโดยส่วนกลางอยู่ดีเพราะอย่างที่ผมเคยบอกเสมอว่าอธิปไตยทางการเงินเป็นอธิปไตยหลักของประเทศทุกประเทศที่รัฐแต่ละรัฐเขาจะสูญเสียอธิปไตยนี้ไปไม่ได้ และยิ่งในภาวะที่คนหมดศรัทธาจากระเบียบการเงินโลกเดิมที่มีการพิมพ์เงินซึ่งคือการพิมพ์หนี้ออกมาอย่างไม่มีความรับผิดชอบเนี่ยการจะสร้างความเชื่อมั่นในระเบียบการเงินโลกครั้งใหม่ที่ยังคงจะเป็นการรักษาศูนย์กลางของอธิปไตยอำนาจทางการบริหารจัดการเอาไว้คือ centralized นั่นแหละที่ในรูป ซี บี ดี ซี นั่นแหละมันเป็นเงิน programmable money นะครับก็คือสั่งได้ผลิตเพิ่มได้ดูดกลับได้มีอายุการใช้งานเท่าไหร่อย่างไรก็ได้อิสรภาพของประชาชนทั่วไปมันน้อยลงแน่ๆกับโลกในยุคใหม่ Smart City เพราะทุกอย่างจะถูกตรวจสอบได้ความเป็นส่วนตัวของเราในสังคมยุคนั้นจะหายไปแลกกับความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาทุกอย่างล้วนมีสองด้านนะครับใดๆในทางโลกเนี่ย โลกธรรมแปดนะครับมีสุขมีทุกข์เนาะมีสรรเสริญมีนินทา นะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา ซี บี ดี ซี ก็เหมือนกันถ้าเกิดเราเห็นประโยชน์จากมันนะครับเราจะรู้เลยว่าเขาจะสร้างความเชื่อมั่นครั้งใหม่กลับมาผอ ไอ เอ็ม เอฟ บอกแล้วว่ามันจะมีทรัพย์สินมีค่ามาหนุนหลังการออก ซี บี ดี ซี แน่ๆ Asset นั้นจะเป็นอะไรทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนีไม่พ้นทองคำและอาจจะบวกทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆด้านพลังงานเข้าไปอีกหรืออาจจะมีโลหะมีค่าใดๆเพิ่มเข้าไปอีก ทั้งหมดนี้มาแน่ๆในช่วง จากนี้ไปนะครับครึ่งหลังของปีคงได้เห็นการประกาศอะไรสำคัญจากหลายๆมิติของแต่ละองค์กรแต่ละแฟรกเมนต์ในสังคมโลกนี้นะครับทั้งฝั่งโลกตะวันออกและตะวันตก นอกจากนั้นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในระดับโลกที่สุ่มเสี่ยงจะกลายเป็นสงครามใหญ่คิดดูนะครับว่านิวเคลียร์ตอนนี้อยู่ในมือใครก็ได้แล้วอาจจะอยู่ในมือของแวกเนอร์ที่ตอนนี้ไปประจำการอยู่ที่เบลารุสและไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเครื่องมือโดยเจตนาหรือกลายเป็นความผิดพลาดที่ไม่เจตนาของรัสเซียและจะเข้าทางนาโต้หรือมีส่วนใดๆที่สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังแล้วจีนทำอย่างไรเกาหลีเหนือทำอย่างไรประเทศต่างๆในเอเชียแปซิฟิกที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ความขัดแย้งสำคัญต่อจากนี้กรณีของไต้หวันเราจะทำอย่างไรกันปัญหาความมั่นคงภายในประเทศไทย จากมิติต่างๆภายนอกจะเริ่มเข้ามามากขึ้น เราจะยังคงรู้รักสามัคคีที่จะยังคงรักษาความแตกต่างให้กลายเป็นเอกเอกภาพบูรณาการรักสามัคคีร่วมกัน ความแตกต่างคือความสวยงามนะครับเพื่อนๆถ้าเราเหมือนกันหมดทั้งโลกโลกนี้น่าเบื่อมากเพราะเราแตกต่างโลกนี้ถึงน่าอยู่แต่เราจะทำอย่างไรให้ความแตกต่างนั้นเรารักสามัคคียอมรับในกันแล้วช่วยกันสร้างสังคมที่ดีที่สุดของประเทศไทยขึ้นมา ถ้าเรามีทั้งอิทธิบาทและพรหมวิหารหรือเรามีความไม่เห็นแก่ตัวเรารักในพระเจ้าเรารักในผู้อื่นเหมือนเรารักตัวเราเองไม่ว่าจะเป็นหลักการใดศาสนาใดถ้ามันเป็น universal truth หรือมันเป็นความจริงสากลที่มันอยู่เหนือกาลเวลา สิ่งนั้นเรียกว่าความรัก สิ่งนั้นเรียกว่าความไม่เห็นแก่ตัว สิ่งนั้นเรียกว่าความ รักที่จะเกิดมาเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองและชีวิตเพื่อนมนุษย์ เมื่อนั้นถ้าเกิดสังคมไทยเราทำได้ เราจะกลายเป็น World Paradise เราจะกลายเป็นสวรรค์ของคนทั้งโลกที่อยากจะหนีร้อนมาพึ่งความสงบร่มเย็นในบ้านเรา แต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคนไทยไม่สามัคคีกันก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทำให้เมืองไทยกลายเป็นสวรรค์ของคนทั้งโลก แล้วเชื่อเถอะครับ แค่คนไทยมีความรักที่จะพัฒนาตัวเองตามถ้าหลักพุทธคืออิทธิบาทเนาะ พัฒนาตัวเองให้ถึงพร้อมเป็นคนที่เจริญขึ้น และมีพรหมวิหารสี่ถ้าเป็นทุกศาสนาก็คือความรักความเมตตาในผู้อื่นเหมือนรักตัวเองจะรักพระเจ้า รักผู้อื่นเหมือนรักพระเจ้าก็ได้นะครับ เราก็จะสร้างสังคมที่น่าอยู่ ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความสวยงามที่เป็นเสน่ห์ที่คนทั้งโลกอยากมาท่องเที่ยว อยากมา พึ่งพิง อยากมาทำธุรกิจ และอยากมาอยู่อาศัยร่วมกัน และถ้าเกิดสิ่งนั้นขึ้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนธุรกิจไหนหรือภาคส่วนไหนในสังคมไทย ผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องคนไทยทุกคนเรารอดแน่นอนครับ รอดแบบสบายๆ เพราะเราจะไม่มีความเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากมายว่าทำไมคนนั้นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เราแค่รู้จักประมาณตัวเอง พอในตัวเองให้เป็น พอในตัวเองไม่จำเป็นต้องเท่ากันทุกคนนะครับ เราจะรู้อยู่แก่ใจว่าแบบไหนที่เรียกว่าพอดีสำหรับชีวิตของเรา จำเป็นไหมว่าต้องเหมือนใครทุกคนไม่จำเป็นเลย เราสามารถมีความสุขในประเทศนี้ได้ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย จากหลายๆ ภาคส่วนที่กำลังช่วยทำให้คนไทยในทุกๆชุมชน รู้รักสามัคคีเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของชุมชน เห็นคุณค่าของสังคม เห็นคุณค่าของประเทศ และเห็นคุณค่าของความเป็นเพื่อนมนุษย์ ถ้าเราทำได้ เราจะกลายเป็นสวรรค์ของคนทั้งโลก และคนไทยจะช่วยคนทั้งโลกรอดได้อย่างแน่นอน เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าประเทศไทยมีดีทุกอย่าง โดยเฉพาะคนไทย มาช่วยกันนะครับ นี่คือฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ ผมภัทร จึงกานต์กุล แต่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประเทศไทยที่ดีที่สุด ฝากเอาไว้ให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ในฐานะมนุษยชาติเพื่อนร่วมโลกเดียวกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ